มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันก็แค่ขายแพงเกินไป ดูจากโหนกระแสที่คนผู้เสียหายเขาก็ ขายแพงเกินไปตอนนี้ผู้เสียหายเวลาจะซื้อ ทองที่จะเอากำไรต้องซื้อทองคำแท่ง ถ้าซื้อทองคำแท่งอ่ะ มันจะขาดทุนน้อยที่สุด คุณผู้ชมซื้อทองรูปพรรณซื้อทองร้านไหนก็ตาม ซื้อเสร็จไปขายขาดทุนก็เหมือนกับคุณวินวิลเลียมอ่ะ เขาซื้อให้แม่น่ะ 42,000 บาทละ 42,000 พอเราจะเอาไปขาย ที่ร้านทองสวยร้านเดียวกับที่คุณวินซื้อเลย มันดูราคาทองของวันนั้นด้วย มันให้แค่ 38,600 38,600 ก็ขาดทุนไปละ 3,000 กว่าบาท ขาดทุนละ 3,000 กว่าบาทนะ ที่คุณวินวิลเลียมซื้อให้แม่ แต่แม่ยังไม่ได้ขายนะ คือวันนั้นแหละอยากรู้ว่า ทองจริงหรือเปล่า เพราะว่าแม่เนี่ย ให้ตากล้องวิ่งไปถามร้านทองเขาไม่ยอมดูให้เขาบอกว่า หรือว่าร้านเขาไม่มีเครื่องเอ็กซเรย์ก็ไม่รู้ เขาบอกว่า จะดูว่าจริงหรือปลอมเนี่ยต้องขูดทอง แม่บอกงั้นขายเลย จะได้รู้เลยว่าจริงหรือปลอม พอขายมันก็ให้เรา 37,500 ร้านทองตรงประตูน้ำ แล้วพอแม่มาดูทอง ที่ Google อ้าว รูปพรรณ ซื้อเข้ามัน 39,000 กว่านี่ทำไมให้กูก็ 37,000 เราก็เลยโทรไปขอเขาว่าขอเพิ่มอีก 1,000ได้ไหมมันไม่ยอม เราก็บอกงั้นเราขอคืนได้ไหมมันก็เลยคืนให้เราไงก็คือเอาทองคืนเราเราเงินคืนมันเนี่ย แล้วก็แม่ก็ยังไม่มีปัญญา เอาไปขายร้านทองสวยแล้วพระทองมันตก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  แต่ว่าเพิ่งมาขึ้น ตอน วันศุกร์ขึ้น3 รอบเลยวันเดียว ทองอ่ะเราเช็คใน Google ได้ไง ตอนนี้สรุปแล้วทั้งหมดก็คือว่า ผู้เสียหายทั้งหมดเขาไม่พอใจขายเขาแพงเกินไปแค่นั้นแหละ แล้วเขาขาดทุนเยอะ เขาบอกเพื่อนเหนือช่วยหมวยฝากบอกสวัสดีสวัสดีค่ะ จานิกว่าน้ำอะไร <laughs> น้ำเต้าหู้ซื้อมาจาก สีลม20ตรงข้ามวัดแขกอะตอนเช้าที่แม่ไป พาพวกเราไปเที่ยวอะวันเสาร์อะ ซื้อมาถุงละ10 บาทมา4 ถุง แล้วก็15 บาทถุงนึงซื้อไป55 บาท มันอร่อยดีก็เลย เอามากิน สตางค์ใช่ไหม สตางค์เขาก็ ไปร้านทองแม่ตั๊กเหรอ ก็น่าซื้อหมดเลยอะร้านทองเขาลูกจ้างต้อง7 คน มีตำรวจยืนเฝ้าร้านให้ด้วย แล้วเขาก็ให้ปีเสียแม่ แล้วแม่ก็ เอามาใส่แล้วมันบุบ แล้วก็อีนักข่าวชื่อปิงปิง เขาอยากได้แม่ก็เลยให้มันไปเลย ให้ปิงปิงไปเลย ให้ปิงปิงไป แล้วก็ เขาให้ไอ้ไข่มาบูชาก็ยังอยู่ห้องนอนแม่เลย ป๋าเบียร์ก็ให้ไอ้ไข่แม่เป็นตู้ แล้วเราก็ไม่ได้ไปคิดว่ามันจะต้องเป็นทองหรืออะไรอ่ะเพราะว่าเขาให้เราอ่ะ มาบูชาเพราะไอ้ไข่มันก็แบบพวกตอนนั้นไอ้ไข่มันดังใช่ไหม เนี่ยยังอยู่ห้องนอนแม่เลยไอ้ไข่ สรุปแล้วทองเขาไม่ได้ปลอมแต่เขาขายแพงเกินไป ขาย 3,300 แต่ตอนนั้นที่ฉันไปอ่ะเขาบอกว่าเขานำเข้ามาจากฮ่องกงเขาเสียภาษีถูกต้อง มันก็เลยแพง เพราะว่าไอ้ตัวปีเสียเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำประสานทองทองจากฮ่องกงเขาจะเป็นทองแท้ๆมันก็เลย บาง ไม่ได้ขายยกให้นักข่าวไปเลย ให้นักข่าวไป โมโมบอกแม่พม่าจะยึดเอายึดแล้ว ถ้าวันไหนมันแข็งข้อน่ะพวกเราอ่ะ ประเทศเนี่ยถูกพม่ายึดแน่นอนว่ามันมาตั้ง20 ล้านคนแล้วมันรบเก่งอ่ะ ทหารตำรวจมีแค่1 ล้านน่ะสู้มันได้นะ เราต้องอย่าลืมว่าสตางค์เนี่ยเขาดังมาจากอะไรอ่ะ เขาดังมาจากที่เขาทำ คอนเทนต์ ด่าคลินิกต่างๆใช่ไหมสตางค์อ่ะ แล้วก็เขาเป็นคู่หูกับดนัย ตอนน้ำท่วมไงเขาไปช่วย เอาของไปช่วยกับดนัยแดงนาคอ่ะ แล้วก็สตางค์เนี่ย ทำคลิปด่านักการเมืองไงแล้วเป็นไวรัลขึ้นมา ว่าทำไมไม่ลงมาช่วยเหลือประชาชนพวกสส ก็เลยดังไง ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะแม่
ค่ะ
แม่วันนี้จะขออนุญาตไปสัมแม่หน่อยได้ไหมเล่าเรื่องหน่อยว่าตอนนี้แม่ตอนที่แม่ไปดูหมูเด้งอ่ะมันมีการแซงคิวเกิดขึ้นจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแม่
หนูเป็นใครอ่ะ
เอออมรินทร์ทีวีจ้ะแม่
อ๋อ จ้าจ้าจ้า
เออนะเดี๋ยวลูกเข้าไปหาแม่ประมาณสักไม่เกิน5 โมงหรอก
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณค่ะแม่
โหนกระแสเทพเดือดแม่ตั๊กป่าเบียเผชิญหน้าผู้เสียหายซื้อทองในไลฟ์ทำไมเอาไปขายร้านอื่นเขาไม่รับซื้อ คุณต้องซื้อทองที่มันเป็นทองคำแท่งกับทองรูปพรรณ ทองเขาไม่ปลอมแต่เขาขายแพงเท่านั้นแหละ กำไรเยอะไปหน่อย ก็แม่ตั๊กอ่ะ63 64 65 66 67มีรายได้เป็นพันล้านอ่ะ มีรายได้เป็นพันล้านแม่ตั๊ก นักเรียนฝากถามครูฝากครูกะปิถามแม่ตั๊ก ทำไมวันนี้เงียบจังแทบไม่พูดอะไรเลยตลอดรายการแม่ตั๊กก็เป็นคนฉลาด โอ้ยที่จะลุมแม่ตั๊กอยู่ตรงนั้นตั้ง10 คน ถ้าแม่ตั๊กพูดเดี๋ยวโดนพวกนั้นชี้หน้าด่ากลางรายการจะมีประโยชน์อะไร แม่ตั๊กก็เป็นคนฉลาดล้ำลึก เขารู้ว่ามาออกโหนกระแสถ้าพูดทะเลาะด่ากับผู้เสียหายเขาจะมีผลเสียเข้าใจยัง เขาเป็นคนฉลาดล้ำลึกแต่แม่ตั๊กกรกนก อายุน้อย36เองแต่ฉลาดล้ำลึก เขามาดังตอนไหนปี62 63ไง ที่มีโควิดไงแล้วนางก็แบบว่าออกจากบ้านแล้วก็เที่ยวซื้อของไปแจกไงแจกวินมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยช่วยชาวบ้าน แบบคนจนๆขายของแล้วขายไม่ได้นางก็ไปช่วยเหมาอย่างเงี้ย นะตอนนั้นแหละที่นางเกิดเมื่อปี63ตอนมีโควิด หนุ่มมาผมถามหน่อยตั้งแต่ต้นรายการละคุณตั๊กไม่คิดจะพูดอะไรบ้างเลยเหรอ ตั๊กเขาฉลาดพูดไปมันมัดตัวเขาไงเขาก็เลยไม่พูด น้องโอปอบอกสรุปแม่ตั๊กผิดไหม มันอยู่ที่สคบ อยู่ที่ชาวบ้านที่มาออกรายการจะแจ้งความหรือเปล่า และอยู่ที่ศาลจะตัดสินตำรวจจะสั่งฟ้องหรือเปล่าอัยการจะสั่งฟ้องหรือเปล่าศาลจะตัดสินยังไง ใช่ไหม เพราะคนตัดสินคือศาลเนี่ย มันไม่ใช่หนุ่มกรรชัยตัดสินมันไม่ใช่สคบที่นั่ง อยู่นั่นตัดสิน มันอยู่ที่ผู้เสียหายเขาจะแจ้งความหรือเปล่า
ค่ะ ของคุณพี่ แล้วก็ปี่เซียะ8เหรียญไอ้8ตัวนะคะคาบเหรียญ8ตัวแล้วก็9ตัวจะซื้อ8ตัวก่อน ทีนี้ที่เราซื้ออ่ะเพราะเขาแจ้งเรามาว่า ทอง 99.99% ขายได้จำนำได้ ถ้าเกิดว่าร้านไหนเนี่ยไม่รับซื้อมาซื้อมาขายที่เขาได้เลย ซึ่งเรามุมมองตอนนั้นน่ะคือเราก็นักธุรกิจส่วนหนึ่งนะคะเราก็อยากจะเอาเก็บไว้
คือถ้าสมมติว่าจะซื้อทองเก็บไว้เก็งกำไรให้ซื้อไปซื้อทองคำแท่ง ให้ไปซื้อทองคำแท่งเลย มันจะขาดทุนน้อยที่สุด ซื้อทองคำแท่งเลยเหมือนแม่เนี่ยอันนี้แม่ก็มีทองนะตั้ง35 ปีแล้วแม่ยังไม่เคยเอาไปเช็คเลยนะ เนี่ย อันนี้ถ้าไปขายได้ไม่กี่ตังค์นะแต่เราทำมาเป็นแสนเลยเพราะเรามีเพชรตรงนี้เห็นไหมปะ มีเพชรตรงนี้แล้วมีพลอยเขียว ทองในเนี้ย2 บาท แต่เนี่ยเราทำมาเป็นแสนเลยนะถ้าขายเนี่ยเขาไม่คิดค่าเพชรให้เขาไม่คิดค่าพลอยให้นะ เส้นเนี่ยไปขายอย่างมากก็ได้แค่ 70,000 กว่าบาทแต่เราทำมาเป็นแสนเลย เนี่ย อันนี้ก็เป็นทองนะแต่ทำไมมันหมองหมองดำๆก็ไม่รู้เดี๋ยวจะไปแช่อะไรปันเอให้มันหายดำหายหมองหน่อย อันนี้ก็เป็นทองแต่เป็นทองแบบสมัยโบราณมา35 ปีแล้วนะ มันเป็นตะกรุดอ่ะเห็นไหมป่ะแต่ตะกรุดเนี่ยมันเป็นพลอยนะ เนี่ย อันนี้ไปขายนะเขาไม่คิดค่าพลอยอะไรให้นะก็อย่างมากก็ได้ค่าทอง เขาต้องแกะออกแล้วไปหลอม เขาจะไม่คิดให้ ก็เหมือนอันเนี้ยรูปหัวใจเนี่ยจี้เพชรเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเพชรนะ จี้เพชรตรงเนี้ย อันนี้ ทองนะ แต่เวลาเราไปขายเขาไม่คิดค่าจี้เพชรให้นะเขาคิดแต่ทองอันนี้ได้ไม่กี่พัน เนี่ยได้ไม่กี่พัน อันนี้ก็เป็นทองแท้เลยนะดูแต่ข้างในมีพระอ้วนๆเนี่ย อันนี้ก็ขายก็ได้ไม่กี่พันเพราะว่ามันเป็นทอง อันนี้เขาไม่ตีราคาให้ เขาไม่ตีราคาให้ แล้วที่เมื่อกี้เขาพูดในโหนกระแสบอกว่า ชุดละ 1,992 ซื้อที่15ชุด ซื้อ15ชุดไปขายจะให้มันมีกำไรมันเป็นไปได้เป็นไปไม่ได้มันไม่มีทาง เขาบอกว่าเจนิกบอกไปส่งโอปอไปเม็กซิโกไหมโอปอไปยูนิเวิร์ส เขายังไม่เอาผลไม้มาให้แม่เลย วันนั้นโทรมาไงโทรมาขอบคุณแล้วบอกว่า จะส่งผลไม้มาให้แม่กิน รอมาเนี่ย2 เดือนแล้วยังไม่เห็นส่งมาให้เลย โอปออ่ะ นางอาจจะลืมแล้วก็ได้ แม่ตั๊กก็พูดไม่ออกเพราะว่า คนที่มาออกรายการบอกว่าซื้อเพราะศรัทธาแม่ตั๊กไง ชอบแม่ตั๊กว่าเป็นคนดีไปช่วยเหลือคนไง เขาก็เลยพูดไม่ออกเพราะว่า FC ทั้งนั้นน่ะ แล้วว่าไงแม่ตั๊ก กับป๋าเบียร์ อีเด็กสองคนนั้นมันบอกว่ามันไม่รับจ้าง รีวิวให้มึงแล้วเนี่ย นะมูเตลูอ่ะ กับทองคำอ่ะ ยังจะสร้างบ้านให้มันอีกเหรอไม่ต้องสร้างให้มันแล้ว ก็เพราะอีเด็กสองคนนี้แหละ ที่แม่ตั๊กไปสร้างบ้านมันทำให้คนเขาหมั่นไส้ไง ฮัลโหล คนเขาหมั่นไส้แม่ตั๊กไง ว่ามึงขายทองให้กูแพง กูเดือดร้อนกูไปขายขายไม่ได้แต่มึงเอาเงินที่ขายทองให้กูแพงจะไปสร้างบ้านให้อีเด็กคนสองคนนี้คนเขาหมั่นไส้ ในโลกโซเชียลเขาบอกว่าเนี่ย แม่ตั๊กแพ้ไอ้นั่นน่ะ พี่ดิวอะไรน่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ เพราะว่าไม่ยอมขอบคุณก็เลยโดนเล่นงานกลับ น้องโอปอ บอกแม่ดังมากๆเลย ฮัลโหล ฮัลโหล
สวัสดีครับ
มีอะไร
คุณใช่คุณลีน่าจังไหม
กูบล็อกเลยนะเนี่ยเด็กพวกนี้ไม่มีคุณภาพรู้ป่ะ คือมึงไม่พ่อแม่มึงไม่สั่งสอนมึงเลย มึงถึงโทรมารบกวนเขามาด่าเขา เด็กไทยอ่ะ ไม่มีคุณภาพอ่ะเนี่ยโทรมารบกวนแม่ทั้งวัน ฮัลโหล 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 โทรมารบกวนแม่ทั้งวันเลย หญิงช่องงามบอกเอาเก็บไว้ ทองแท่งดีสุด แบบนั้นขาดทุนอยู่แล้วเมื่อก่อนหนูเคยซื้อเดี๋ยวนี้ขายหมดละ ก็เดี๋ยวตอนนี้เห็นแม่ตั๊กก็จะทำไอ้นั่นนี่ ไอ้โรงงานเขาที่ปทุมธานี เขาก็ไม่ได้รวยมากมายหรอกก็ซื้อมาถูกๆที่ดินน่ะ เขา15 ไร่ซื้อมาแค่15 ล้านไร่ละล้านถูกจะตาย บ้านฉันสองหลังยัง190 ล้านเลย รวยกับแม่ตั๊กอีก แล้วเขาก็สร้างโรงงานแบบง่ายๆเห็นไหมอ่ะ พื้นยังไม่ปูกระเบื้องเลยเป็นพื้นปูนเห็นไหมป่ะสีเสือยังไม่ทาเลย แล้วก็ทำเหล็กมาแล้วจะมาขายของแบบ อีพิมพ์ริพายไง เพราะเขาก็คงรู้แล้วแหละว่าทองเขาก็คงจะไปไม่รอดแล้วเสียชื่อเสียงขนาดนี้ใครจะซื้อ มาขายแบบพิมพ์ริพายแล้วไม่เห็นเขาเริ่มรีวิว 2 ทุ่มจะขายพวก กระดาษชำระ10 ห่อ 99ฉันยังจะสั่งจากแม่ตั๊กเลย ไม่รู้ตรงปกหรือเปล่านะ จะลองดูเหมือนกันไม่รู้จะสั่งได้หรือเปล่า จะนั่งขายชั้นขายที่ตากผ้า ขายผ้านวม99 บาทผ้าห่มอ่ะ ฉันก็จะสั่งกระดาษจากนางเพราะฉันใช้กระดาษเยอะไง ถ้านางขาย10 ห่อ99 บาทจริงมันก็ถูกนะถูกมากเลยฉันก็จะสั่งจากนาง ฉันนางอ่ะรีวิวอ่ะทำเป็นแบบโฆษณาลงใน TikTok อ่ะ ฉันจะบอกเดี๋ยววันไหนแม่ตั๊กขายฉันจะสั่งจากนางอ่ะ แต่นางขยัน เนี่ยนางโพสเนี่ยรถ9 คัน100 กว่าล้านถึงจุดอิ่มตัวกลับมาใช้ชีวิตติดดินทำเพื่อสังคม ทำเพื่อสังคมอะไรอะตั๊ก เพราะเธอนั่นแหละเสือกไปช่วยอีเด็กสองคน แต่ไปปลูกบ้านให้มันคนก็เลยหมั่นไส้ ตั๊กจะทำเพื่อสังคมอ่ะตั๊กต้องทำแบบ บุ๋มปนัดดา ทำจริงจัง จดทะเบียนเลยตั้งมูลนิธิเลย มันถึงจะถูกต้องตามกฎหมาย นี่ตั๊กบอกทำเพื่อสังคม เห็นนี่เด็กสองคนมีกระแส ตั๊กก็ไปเอามันมาขายของเสร็จแล้วไปบอกจะปลูกบ้านให้มันให้ค่าตัวมันอีก คนเขาหมั่นไส้ ตั๊กทำไม่ถูกตั๊กต้องไปเปิดมูลนิธิเลย แล้วลงช่วยเหลือแบบบุ๋มปนัดดาเลย ไม่ใช่แบบเอากระแสเอาอีเด็กสองคนนี้แย่งกันใหญ่ ไปแย่งกับพี่ดิวเขา แล้วก็แย่งกันไปเดี๋ยวก็มีกลุ่มแก๊ง กวนเดียวกันแย่งตัวไป คนเขาดูแล้วเขาหมั่นไส้ ตั๊กเปลี่ยนใหม่เลยจะทำเพื่อสังคมจริงใช่ไหมเอาให้มันจริงจัง เหมือนกันจอมพลังอย่างเงี้ยตั๊กจะทำจริงใช่ไหมทำแบบกันจอมพลังไปเลย ทำแบบบุ๋มปนัดดาไปเลย ยิงแทงสองศพ ตายกลางตลาดฉุนแย่งที่ขายของเรื่องค้าขายมันเรื่องสำคัญเลยนะ ไปแย่งหนทางทำมาหากินเขาไม่ยอมนะ ตายกันไปข้างเลยแหละ บอกเถียงไม่จบ ผมไม่ได้บอกว่าคุณขายทองปลอมแต่ผมจะพูดถึงเรื่องโฆษณาชวนเชื่อการที่ชาวบ้านเข้ามาซื้อเขาไม่ได้มองหรอกว่าทองมันมีน้ำหนักเท่าไหร่เขาสนใจว่าซื้อร้านนี้ถูก